ที่เราให้อภัยคนที่เรารักเนี่ยมันจะปิดความฟุ้งซ่านเลย คือการให้อภัยเนี่ยเป็นคุณธรรมที่ทำได้ยากแต่ เป็นคุณธรรมที่ใครทำได้แล้วคนนั้นจะพ้นทุกข์ก่อน การให้อภัยไม่ใช่คือการแพ้นะฮะการให้อภัยคือการเอาตัวเองออกมาจากนรก คนที่ได้ก่อนคือคนที่ให้อภัยใช่ไหมลูก คนที่ให้ก่อนจะพ้นทุกข์ก่อนส่วนคนที่ถูกให้อภัยเนี่ยเราก็ต้องให้เวลาเขา เขาอาจจะมีแวบๆหรือเขาอาจจะมีทำได้แข็งแรงหย่อนไปบ้างถ้า เรามองว่าสิ่งนั้นไม่น่ารักแต่เรายังมีความสุขที่ได้รักแล้วเราก็ไม่ทุกข์ในขณะที่เรารักเนี่ยมันจะสร้างความเข้มแข็งภายมันจะสร้าง ศรัทธานะฮะในความรักความรักต้องมีศรัทธา และต้องมีปัญญาด้วย มีการจัดการบางทีจังหวะไหนคมจังหวะไหน ต้องบอกว่ามากกว่านี้ ทนไม่ได้แล้วนะได้แค่นี้ อย่างไรก็ขอให้รู้ว่าในความสุขของคนมีความในความสุขของคุณแต่มันมีความทุกข์ของเรา ก็ต้องกรุณาเราด้วย ต้องช่วยเราด้วยก็ต้องซื่อสัตย์ในการสื่อสาร คุณแม่เชื่อว่าความเห็นอกเห็นใจการให้อภัยความเข้าใจเนี่ยมันจะทำให้ความรัก ยังถูกรักษาไว้ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีบาดแผลบ้างแต่ว่ามันเป็นแผลเป็นได้อย่าเจ็บกับมันค่ะ